ตักมาพักในถ้วยด้วย
น่ากินมาก
นี่เดือดแล้วตักได้แล้ว
อันนี้สุกยังอ่ะ
แก้ได้ใช่ไหม
เอ้ย
มัน
อร่อย อร่อย อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม อร่อยมาก
อร่อย ทำอะไรคะ
นี่มากินอ่าหมูกระทะ ชาบูค่ะ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
เอ่อแลก
ปีใหม่
แลกของขวัญเลี้ยงปีใหม่กัน meeting
วันเด็ก วันเด็ก
วันเด็กค่ะวันเด็กด้วยนะ
วันเด็ก เลี้ยงวันเด็ก
meeting ปีใหม่เลี้ยงวันเด็ก
ดาราไหน
อร่อยใช่ไหม
ไม่รู้จักอ่ะ เป็นดาราที่แต่ไม่
รู้
ของสด
รู้จัก
ได้ไงว่าเป็นดารา
สดๆจาก
แต่เขาเป็นดาราดังนะ
ของสดสดๆจากเอ่อหลาดนัด
รัตภูมิเหรอ
แล้วแต่
ข้างโรงพยาบาล
หมูจากที่ไหนคะตั้ม
เอานี่ไปเอา
หมูนี่จากร้านยง ยงสุกี้ค่ะ
นี่ค่ะเบคอนแม่อา
ร้านยงนี่เขาแถมน้ำซุปมาด้วยนะอืม
ยงเวคอนเหรอ
ใช่
รัตภูมินี่เกี่ยว
อันนี้คือกำลังนั่ง
แต่ว่าพี่เต่งรู้ยังอ่ะร้านจะสดก่อนนะ
<laughs> นั่งล้างจานกันอยู่นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีถังขยะมั่ง
อ๋อ มันมันมันนั่นทำคลิปหน่อยเร็วค่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ แบบตกหล่มไม่อยู่
เอาไม่เป็นไรทำคลิปหน่อยเร็ว
เนี่ยกำลังทำคลิปอยู่นี่
ล้างจานค่ะแบบ
ล้างจาน
นี่คือท่าล้างจานนะคะ
ถ้าล้างจาน
ล้างจานค่ะ สามัคคีคือพลังนะ
เออเราก็
นี่
สามัคคี
ล้างกันที่
ติดพี่เห
คือพลัง
พื้นนะ
ลงเราแล้ว
อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะสุขาภิบาลอาหารเท่าไหร่นะ
ไม่ถูกเลยแหละ
ไม่หรอกก็ที่นี่มันเป็นบ้านสวนไงป้า
เนี่ยล้างเสร็จก็นี้ที่วางตั้งล้างเสร็จก็วางตรงนี้นะ
มันเป็นบ้านสวนค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะสำหรับ
บ้านสวนก็ ชิวๆแล
เออ
บ้านสวนนะ
แล้วก็ล้างแล้วก็น้ำก็
ชิวๆนะ
เนี่ยได้รดน้ำผักคะน้านะ
อาหารไอเมนูของหวานวันนี้นะคะ เป็นลูกตาลน้ำกะทิสด
เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาแลกของขวัญกันนะคะของเอ่อ Cutegirl แก๊งนะคะ
ของขวัญก็จะม
วันนี้ก็มีของขวัญมีอะไรบ้างคะพี่เหลง
ี ของขวัญมีสองสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือจับเป็นรางวัลและของขวัญมีกติกาว่าให้ซื้อของขวัญที่เป็นชื่อตัวเอง จะขึ้นต้นด้วยภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือชื่อเล่นก็ได้
อื ม
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเหมือนประเพณีของแก๊งเราเนาะที่ว่าเราจะมีของมอบความรักที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้กับสมาชิกในกลุ่ม
อืม ของมอบให้ปี ที่ระลึ ก
จากเอ่อนักโทษในเรือนจำหญิงนะคะ ราชทัณฑ์
อ๋อ นี่คือแบบช่วยเหลือสังคมด้วยนะ
นะคะ ช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ
แล้วก็เอามาแจกเพื่อนนะ
เอามาแจกเพื่อน
ของพี่อาเป็นแบบไหน
ของพี่อาเป็นถุงโชคดี
แบบนี้ค่ะชี้
ไหน
ไม่เหมือนกันสักถุงของ
ทำไมถุงโชคดีมันมีหลายยี่ห้อจัง
ของ ของของในถุงจะไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่โชคของใคร
ซึ่งมันเป็นถุงของพี่เหลงก็จะเป็นซานตาคลอส
ของพี่เหลงจะเป็น เป็นถุงส่งลม
มันก็คือเออมันเป็นมันเป็น handmade
handmade อะไร
มันเป็น handmade แต่ละคนก็จะได้อะเอาก็คือแต่แต่แต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีชิ้นเดียวในโลกนะ
อื
เป็นของสะสมที่สะสมมานานไม่อยากให้ใครแต่อุตส่าห์เอามาให้
ม
Cutegirl นี่แหละใครได้
แล้วแล้วของที่มาให้เพื่อนมีไหม ไม่เอาไม่เอา
เรียง
จับแบบเรียกชื่อ
เรียงยังไงอ่ะ
เอาปั้มจับคนสุดท้ายก็ได้ปั้มชอบจับคนสุดท้าย
จับแบบ อ่ะเดี๋ยวพี่แตงอ่ะ
อ่าได้ของเองอีกแล้ว
โอเค ถ้างั้นก็
ยังไงอ่ะ
จับจับเรียงใหม่จับทีละคนละ
อ่ะยังไงจับทีละคนเหรอจับทีละคนเหรอ
อ่ะ นี่หัวหน้าแก๊งก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะจับฉลากนะคะให้หัวหน้าแก๊งค่ะ
ได้ของใคร
ตามลำดับอายุนะ ที่อ่านได้ของใคร
เฮ้ยของอุ้ม
เอาพี่บาเอาพี่เหลงจับต่อพี่เหลงพี่
ได้ของพี่ตา
เออ
ได้ของอา
ปั้มไหนนะ
พี่ได้ของปั๊ม
อ่า
ปั้มได้ของปั้มได้ของใคร
เอา
ได้
ของพี่
อะไรก็ได้
แก้วอะไรก็ได้
ได้ค่ะ
ใหญ่มากหรือว่าใหญ่โต
ใหญ่มากเลย
ต้องเป็นจานแน่เลยอ่ะ
โหโหละมั้ง
จาน
ได้
หนักด้วย
ได้
จานนั่นแหละแต่ว่าจานเทเบิล
จานทั้งหมดเลยเหรอ เอ้ยเทเบิล
เออ
ที่แปลว่าถุง
อ๋อ
อ๋อ
S A C K
มันมันมันมืดไหมอุ้ม
ปั๊มนะคะ ก็จะเป็นกุกค่ะกุก
ไม่ไม่มืด
กุกของกิฟเอีย
ค่ะ
อันนี้เป็นแก้วนะคะ แล้วก็พลาสติกเอ้ยมันเป็นพลาสติกเป็นฝานะ
ขอบคุณนะคะป้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เข้าไมโครเวฟ
ต่อไปค่ะ
นะคะ
ได้ไหม
เขาเข้าเว็บได้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาถ่ายให้อุ้มด้วย แม่เร็วเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
เทมา จ้า
เย
ใส่ใส่
ขอบคุณค่ะ
้
ได้สักสิบล้านในนั้น
ค่ะ
เช็คหนึ่งใบขอบคุณค่ะ
อยากถ่ายด้วยแหละ
ถ่ายไหมหรือว่าจะ
หรือว่าแบบ
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอเออตั้งถ่ายดีกว่า
ตั้งเป็นถ่ายไม่ต้องวิดี ตั้งถ่ายถ่ายเป็น
เหรอ
ตอนนี้นะ เราก็จะมาแกะของกันนะ
โอ้เยอะมากอะไรอ่ะ
ไม่
แกะของแล้วก็เดี๋ยวเรามาโชว์กันนะ
ค่ะ ของพี่แตงนี่ปิ่นโตปั้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วพี่อานี่พี่แตงก็ได้ปิ่นโตปิ่นได้กบอีกอะ
ไม่
มะพร้าวอะไรคะป้าม
น้ำหอม
อร่อยไหม
เอาไปฝาก
แม่ยิ้มเหล่า
ตอนนี้เหนื่อยกับการขนขนลูกพร้าวนะคะ
เหนื่อย เหนื่อย